มาละมาละมาละ
มีเงาละมีแน่จานละ แน่จานละ
คู่มันนะ
เออนี่คู่หมอนนี่แน่จานพอดี
ล้นล้นสายป่านมาวันที่สอง สองธันวาคมสองห้าหกสี่ครับ
แน่จานพอดีโอ้
หน้าอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าเดียวเสี้ยวเดียว
น้อยเดียว
ข้างบนนะหันกอดก็ได้ครับ
โดดลงมาเนี่ยจับพอดีอ่ะ
สายป่านครับสายป่าน เป็นนกป่ามาครับ
อุ้ยอยู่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 
ล้นล้นล้น ครับ เสียงกลางครับ คู่ม่วนนะเนาะ
อืมคู่ม่วนคู่นี้คู่นั้น
หน้าพเนียดพอดี ดึงคู่ละดึงละดึงดึงมาจ้ะ
โอ้กิ่งมันหนักเนาะ
ต้นมันใหญ่แล้วมันนะ
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
นี่คือวิคือแม่นี่จับพอดี
ขึ้นมาขึ้น มันมันหนีหรอ
เออถ้าวิคือแม่นี่จับจานพอดี
ยังมันนี้ยังมันนี้
มีคือจุดจุด
ถ้าถ้าถ้าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ตัวนี้
เข้ามาเข้ามา อ่าดึงใหม่ดึงใหม่ ลีลาด่ะ
ตัวนี้ เกิน
ลีลาขนาด
ลงไปหลุมมันเลย
ขึ้นมาละอ่ะ
เออขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขึ้นมาแล้วขายยืดของรอบเนี่ย วันนี้สบาย
ขยับขึ้นมาใหม่ขยับขึ้นมาใหม่ ขยับขึ้นมาใหม่เร็ว
แม่เลยวะ โอ้เสียดาย
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ โอ้ โอ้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  พลาดไปแล้วครับพลาดไปแล้วครับ โอ้